สามเณรทยอยเข้าเรียนในห้องเรียนประถมศึกษาปีที่ ห้า และ หก ศูนย์การเรียนโพธิยาลัย ห้องเรียนโรงเรียนวัดวิเวกวนาราม อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สามเณรกลุ่มนี้เป็นหนึ่งในกลุ่มเสี่ยงหลุดออกจากระบบการศึกษา มีทั้งลูกหลานคนไทยที่มีฐานะยากจน กลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่สูง รวมทั้งแรงงานข้ามชาติ บางส่วนก็หนีภัยการสู้รบเข้ามาหางานทำในไทย และบวชเรียนเพื่อรับโอกาสทางการศึกษาแต่เพราะโรงเรียนพระปริยัติธรรมจัดการศึกษาเฉพาะระดับมัธยมศึกษา ขณะที่โรงเรียนในสังกัดสพท.ยุติการผ่อนผันให้สามเณรร่วมเรียนกับฆราวาส คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่จึงตั้งศูนย์การเรียนโพธิยาลัยขึ้นมาเพื่อให้การศึกษาแก่สามเณรกลุ่มนี้ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เขายังสงกรานต์กันแล้วก็ การโอกาสที่จะเรียนมันยากครับแล้วก็เขาไม่เปิดด้วยครับ
มีสงคราม
ครับมีสงครามครับ
การสู้รบนี่หนักรุนแรงไหมครับ
หนักรุนแรงครับ
ว่าเราถ้าเราไม่มาบวชเนี่ยเราจะมีโอกาสได้เรียนไหมครับ
ไม่มีครับ
เพราะอะไร
เพราะว่า ต้องทำงานส่งตังค์กลับบ้านไปให้แม่อย่างเงี้ยครับ
อืม
ไปให้พ่อให้แม่ เพราะว่าสถานะทางนู้นมันไม่ดีครับ
โรงเรียนวัดวิเวกวนารามใช้อาคารเรียนที่ไม่ได้ใช้งานเป็นห้องเรียนศูนย์การเรียนรู้โพธิยาลัยนะครับแล้วก็สนับสนุนอุปกรณ์การเรียนการสอนรวมไปถึงการจัดสรรครูมาช่วยสอนครับ เปิดมาตั้งแต่เปิดเทอมนะครับแล้วก็ยังอยู่ระหว่างการรออนุมัติการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสองครับ
เด็กก็พร้อมที่จะเรียนแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รับการอนุมัตินี่ มันก็จะทำให้เด็กต้องเสียเวลาไปอีกอาจจะเป็นปีเลยด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าหากว่านะเป็นปีการศึกษาอะไรแบบนี้ถ้าหากว่าเราช้าไปแค่เดือนสองเดือนเนี่ยการศึกษาเราเนี่ยมันก็จะช้าตามไปด้วยหมดเลย บางทีมันจะไม่ได้เสียเวลาแค่ เดือนสองเดือนแต่ว่ามันอาจจะเป็นการเสียเวลาเป็นปีการศึกษานี้ไปเลย
คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ก่อตั้งศูนย์การเรียนโพธิยาลัยแห่งแรกที่โรงเรียนดอยสะเก็ดผดุงศาสตร์อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เมื่อปลายปีก่อนค่ะก่อนจะมีการขยายสาขารองรับสามเณรที่ยังตกหล่นทางการศึกษา ล่าสุดได้รับการอนุมัติให้ตั้งศูนย์การเรียนสาขาแล้วสามแห่งในพื้นที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งและเขตสามรวมทั้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตหนึ่งมีนักเรียนรวม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด รูปค่ะ